อยู่ที่วัดท่าลี่ศรีสะอาดนะครับ พี่น้องมีบุญวัดท่าลี่นะครับ วันนี้วันที่ 11 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ พี่น้องนี่ เชิญร่วมสร้างบุญบารมีเททองหล่อพระสวดพุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อเพิ่มสุขรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน 2564 นะครับที่วัดท่าลี่ศรีสะอาดนะครับพี่น้อง
มาไว้ นายก
มา
น้อง
งานบุญเราก็ต้องมานะครับ
น้อง มาแล้วคือน้ำสกุลครอบครัว บางคนพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมาบ่ได้ฝากพี่ฝากน้อง
โอ้คนนี้ สินค้ามาขายด้วย
เพิ่นได้
เดี๋ยวเราจะต้องผ่านจุดคัดกรอง
เพิ่นอยากได้แบบใดพอเข้ามาเด้อแวะจะเบิ่งเอา
เอา
ต้องการทองก้อนใหญ่ๆก็ได้ก้อนปานกลางก็ได้ก้อนน้อยๆก็ได้
มีเจ้าหน้าที่
หรือเป็นแผ่นทองก็ดีเพราะฉะนั้นเราขออนุโมทนา
เราก็ผ่านเจ้าหน้าที่มาเลย เอา
เพราะฉะนั้นเราก็
หามองจอดรถก่อน
ขออนุโมทนาบุญกุศลซอยกันคนละไม้คนละมือในการสร้างพระ ตามพระอารีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก่อนจะสวรรคตประกาศเพิ่นว่าบุคคลที่ปิดทองหลังพระก็คือพวกเข้าเจ้าข่อยนี่ล่ะเฮ็ดแล้วบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเฮ็ดแล้วบ่ได้ทานไปเลย
ว้าย นี่ครับ ที่วัดท่าลี่ศรีสะอาดนะครับ
หายาก คนที่จะปิดทองหลังพระเพราะฉะนั้นแม่ครัวกับเปรียบเสมือนปิดทองหลังพระให้เฮ็ดอาหารการกินให้คนที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆมาทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระ
ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ทางนี้นะครับ
อยากให้มาเบิ่งโยมเอ้ยการเททองหล่อพระบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆมันได้อานิสงส์หลายอีหลีการสร้างพระพุทธรูปเปรียบเสมือนตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สวัสดีครับ
นะทำบุญทำทานนำกันนางวิสาขา นางวิสาขานั้นนางเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลนะใจบุญใจกุศลในทางศาสนาเป็นหยังเพิ่นก็กินเพิ่นก็ทาน
นี่นะครับพิธีเททองหล่อพระนะครับโอ้
ไปใส่มาใส่กันใจบุญกุศลเกิดมาเป็นคนที่ร่ำรวยรวยทรัพย์
พิธีใหญ่พี่น้องเอาเข้ามาเมือง
เพราะฉะนั้นเฮาเกิดมาเป็นหยังเกิดมาบ่ค่อยรวยบ่ค่อยสวยเพราะว่าเฮาบ่ชอบทำบุญให้ทานได้ยินมองไหนก็ได้ไปยกมือใส่หัวอนุโมทนาเกิดมาแล้วก็ได้เถอะอนุโมทนามันก็บ่คือบ่เข้าทา
เพิ่นเตรียมนะครับเตรียม สาธุ นะครับ สาธุนะครับสาธุสาธุ
เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นเล็กๆน้อยๆให้เฮาฉลาดตามจิตตามใจ คือมื้อนี้ล่ะไม่ออกไม่ตดมาแล้วลงอันลงซื้อเด้อผู้ใดเวลาคนมาหลายนี่จะบ่มีโอกาสได้ลงซื้อ
สาธุสาธุนะครับ
บ่มีโอกาสที่จะได้เขียนชื่อน้ำเพลินมันสิติดก่อนเพราะฉะนั้นแม่กินลงซื้อแล้วบ่ละ เมื่ออาชีพบวชที่พรามเททองรอพระพุทธรูปเมื่อนี้สอดแก้เขียนแล้วคุณพ่อย่างไปพุ่นเด้อนั่นล่ะตรงนี้พุ่นละเพิ่นนี่ บอกรอเต๋ารอพระ
ครับ
รอพระนั่นบ่แม่นรอพระเป็นเด้อรอพระพุทธรูปรอทองเหลือง เพราะฉะนั้น
อ่า
ย่ากับว่าพี่เด้อกินเข่ากินเมามาเจส
ครับ
ครับข้อที่สามผู้ใดได้เป็นเจ้าภาพรอพระ
บริเวณวัดร่มรื่นนะครับที่วัดท่าลี่ศรีสะอาดนะครับพี่น้องวันนี้มีบุญเนาะ
บุคคลนั้นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตเป็นชาติเป็นบางกร
เททองหล่อพระนะครับ
เมื่อเฮาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว
สวัสดีครับ
อุทิศให้เขาเขาก็จะเลิกจองเวรจองกรรม
เดี๋ยวเราจะไปหาโรงทานเจ๊อ้ออยู่ตรงไหนเนาะโรงทานเจ๊อ้อ
ผู้ใดเกิดมา มีแต่เวรแต่กรรมเฮ็ดอย่างก็ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเวรกรรมมันตามมาเฮาได้เป็นเจ้าภาพที่ทองเวรกรรมก็สิหายไปเด้อ
ครับสวัสดีครับ โรงทานคุณยายแก้วแม่อนุโมทนานะแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ได้ผู้ละกองสองกอง
จ้า
กำลังศรัทธา
จ้าสวัสดีครับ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 
กำลังศรัทธาก็ได้อานิสงส์
ยังเลยนี่แหละจะมากินโรงทาน
เพราะฉะนั้นอานิสงส์ในการทำ
จ้าจ้านะครับ
เททองรอพระ
จ้าจ้าเดี๋ยวยังรอทายก่อนแม่
ที่ ทำให้ เต่าพระของ
แม่แก้วแม่แก้ว
เทวดาพวกสิ่งต่างๆก็อาจทำได้สำหรับบุคคล
ได้หลายอย่างได้หลายกล่อง
ที่ต้องรอพระสามครั้ง ดังนั้นแล้วเฮารู้จักเข้าไปเองอย่ารอเวลาโอกาสที่ผ่านพ้นไป
คุณแม่คุณแม่ มาอนุโมทนาบุญน้ำกัน นี่
เพิ่นจึงบอกไว้ว่า
น้ำลำไยนะครับมากินน้ำลำไยกัน
อันเวลาและวารีนี้ได้มีไว้คอยใครเรือเมล์และรถไฟ
อ่า
ว่าจะมายังไม่เห็นอยู่
ก็ต้องไปตามกาลเวลา
เจอตุ๊กตาที่งานศพที่หน้าเอ้าไม่ไทย
โอเอและเอกอามักจะพลาด
เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่สวัสดีคร
ปรารถนา เมื่อัแล้วจะเวลาอธิตามาไป
บ เจอที่
ที่ไหน
เจอตุ๊กตาที่งานศพเมื่อกี้อยู่วัดพิลมเดี๋ยวตุ๊กตากำลังมา
ขอประกาศน้ำเพลินเด้อเขียนเอา
เอาโรงงานใคร
เขียนเอาเขียนใส่ลงแผ่นทองหรือทองแทงจะแล้วกันน้ำไปเด้อ
พ่อของคนที่ไม่สบาย เดี๋ยวรอกินโรงทานน้ำมนต์ก่อน
นางลง เขียนไปเป็นเรียบร้อยจาก
อ่า
ท้องแทงนี่ล่ะไปว่างไว้ของ เตารอพระเป็นสร้างพระจะได้ทำ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ที่ รอ เป็นเงินทองอายุทอง
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ซื้อก็ซื้อทองเนาะ
ขอบคุณนะครับ
บูชาแผ่นทอง
เอาบนเอาบน
น้ำบูชาแผ่นทองเพื่อจะได้รอพระพุทธ
จ้า ครับ
โดยเฉพาะห้างทองแม่ลานี่สุดยอดเลย
รูป ทอง
นี่ต้องมาต้องมานะครับต้องมา
เป็นทองเอามากเลย
จ้า ของเอาเฮ็ดนี่อย่างทำหน้านี่
อานิสงส์ในการเททองรอพระข้อที่หกเกิดมาแล้วคนมัน
อ๋อ อันนี้บอกครับ
ดอกมันไก่บ่
คงในคุณธรรม
ข้าวมันไก่บอกครับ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 กินครับกินครับ
มีความอุดมสมบูรณ์ปรากฏ
ได้กินข้าวมันไก่อร่อย
เกิดความคาดฝัน
นะครับ
ครอบครัวสุขสันต์วาสนายั่งยืนโยมเอ้ยคือการเททองรอพระ
จ้า ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเข้ารู้จักตั้งแต่
นี่อันนี้
มานั่งกัน
หลงทานหลายอีกหลายหม่องนะครับพี่น้องฮะ
เบิ่งที่เอา เลยเขียน เบิ่งที่เอาก็เดินเดินไปข้างหน้านะ
เดี๋ยวแวะจอด ทางนี้
เดินไปพุ่นเล ย แดดอาจจะร้อนไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจมาแล้วตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านพาลูกพาหลานครอบครัวมาทำบุญเททองณวัดท่าลี่ศรีสะอาด
อ๋อหน่อยนะครับมา
เลือกเอาได้เลยว่าต้องการแบบไหน
นี่ด้านหลังมีตำบักหุ่ ง มีหลายอย่างนะครับนี่อันนี้โรงทานน้ำแข็งใสนะครับ
หรือมีความประสงค์อยากจะบูชาพระ
อ่า
หน้าตัก5 นิ้วเอาไว้